Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณนะครับ มาเรามาเล่นเกมเหยียบลูกโป่งกันนะครับผม ผูกข้อเท้าเลยโบราณเลย คนสุดท้ายที่ชนะเลยโหต้องเดินทางไปเป่าเค้กก่อนนะ ไกลมากเลย ขอรับดอกไม้ด้วย เฮ้ยเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เฮ้ยรับดอกไม้ว่ะขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
นี่เป็นสสเบอร์อะไรอะครับ
อย่าลืมอย่าลืมเบอร์อะไรดีเบอร์ว่ารักแถบแบบ นี่ถ้าเล่นที่อื่นนี่โดนเลยนะเนี่ย นะครับผม อะไรครับคุณมิโอเหรอ ขอบคุณนะครับผม ต้องติดแสก รักไวๆก็ว่าได้ครับผม แหม ไม่เคยได้ดอกไม้ขนาดนี้เลยอะ ครับ โหนี่มากัน กี่พันชีวิตเนี่ย ไม่อะไรครับ เสื้อนี้ไม่เคยซักเลยเนี่ย ขอบคุณครับ ครับ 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 ครับผม ขอบคุณครับ โอ้ยมีความสุขจริงๆ โอ้ขอบคุณครับ มีเอา ดอกกุหลาบตีหน้าพี่เลยทีเดียว ครับ ครับได้แล้วแทนกัน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม ครับ ครับ โอ้ยเยอะจังเลยอ่ะ ครับ
ยินดีด้วยกับ
นี่ไปเหมาสวนไหนมาเนี่ย ขอบคุณนะครับ ครับ แกมันบอกไม่มาแล้วนะ อ่ะ อีกทีนึงเหรอ
2 3ร้องเพลง
เอาจังหวะ เราจังหวะให้เข้ากันด้วยเพราะบางคนร้องช้าบางคนจังหวะล็อกเลยบางคนมาแบบเพลงช้าเลย ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้ ไม่ร้องไม่ร้อง อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้เดี๋ยวถ้ามีคนเริ่มนี่ผมตามเลยนะ ไม่เลย เบาแล้วกันเนาะ เอายัง ต้องทำแบบเอาเฮ้ยมันจะเหลือเนี่ยแล้ว ทุกคนช่วยกันนับให้ผมเป่าหน่อยนะครับ เอา1 2 3 หรือ3 2 1 1 2 3แล้วเนาะ 1
2
ทำไมหวานถึงได้รับเกียรติให้ถือเค้กพี่ล่ะ
ปีแล้วว่าถึงแล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้ของขวัญที่รวบรวมจาก
โอ้โห เทลทุกคนขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นเงินหรือเปล่าเนี่ย
หนักด้วย รองเท้า
จริงเหรอ ขอบคุณนะครับ
หมดหน้าที่หนูแล้วนะ
โอ้โห
สวยไหม
สวยมาก ไม่กล้ากินเลยอะ
กินเถอะ
กินนะกิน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  คือปีที่แล้วว่ามากันเยอะแล้วปีนี้มากันเยอะกว่าเดิมขอบคุณทุกคนนะครับ คือมันจะเขินนะ
เอาพูดเนี่ยพูดให้แฟนแคปนะ
แม่ แสงแฟลชรัวมากเลย ขอบคุณทุกคนที่สละเวลานะครับเวลาทุกคนก็มีค่า แล้วก็ เขารู้สึกเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในชีวิตเลยเนี่ย เดี๋ยว หวานถือให้พี่ดิ เพราะว่า ขอบคุณครับพี่เนทครับ
มาพอดี
พี่ฉิมสวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาต ปีที่แล้วตอนนี้ทุกคนมาผมก็กอดทุกคนเลย ปีนี้ขอกอดทุกคนด้วยนะครับผม อนุญาตไหมครับ โอ้
เอาไปก่อนบ้าง
มันต้องขอกันก่อนแบบนี้เฮ้ยเราเป็นผู้ชายเราแตะต้องตัวผู้หญิงเราต้องขออนุญาต เดี๋ยวผู้หญิงรบกวนส่งจดหมายหาคุณพ่อคุณแม่บอกว่าผมขออนุญาตกอดลูกสาวท่านด้วยนะครับ เพราะว่า ผู้หญิงเป็นที่ต้องห่วงแหนเอาไว้ ต่อไปยังไงดี
ก็ไล่ทางนู้นเลย
ไปไม่ถูก
เดินเรียงแถวนั่นเลย ไล่ตามอายุ
ไล่เลยนะ เรียงตามลำดับไข่นะครับ อ๋อไหลครับผมขอบคุณมากครับใครแก้มาเก่งมาก เอาขอ พี่เบนก่อนเลยแล้วกันนะ มา พี่วินนะครับตากล้อง
ขอบคุณครับ โอ้โหแน่นมาก
พี่วินเหงื่อเยอะมากนะครับเนี่ย
วิ่งมา
แหม หวานขอบคุณที่ถือเค้กให้พี่ของวินนะครับ น้องปิ่น อันนี้ก่อนแล้วก็มีตูดโด่งนี้นะ ไม่เอานะแก้วของคุณค่ะ เป้ นะครับ ยังไม่ได้เกาะใครบ้างครับเนี่ย นะครับ
จำได้หรือเปล่าเสื้ออะไร เสื้ออะไรพี่มิกฮะไม่ใช่เหรอเสื้ออะไรนะ
รอมาไง
นอนหนู
นิก ขอบคุณนะครับ Happy birthday ทำไมอ่ะ ได้ ครับมา ดูกันถ่ายรูปนะครับ ก่อนเลย
เอาท่านี้นะเตย
เราอ่ะ นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องฮัลโหล นะครับ เดี๋ยวต้องเกาะคนเป็นร้อยเลยเนี่ย
รีบมากเลยนะเนี่ย
กล้องไหนเอ่ย มา ครับ อันนี้เหรอ อย่าฟันเฉาะพี่นะ โอ้ย
เพจะเอาลูกโป่งไหมคะ
นี่แต่ก่อนหมดไหมนี่ แต่เราต้องไม่ได้ยาวนะ ไม่หมดไม่กลับอยู่แล้ว ใครไม่ได้บ้างคุณโป้คุณโป้ พี่เดือนล่ะ โอเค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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น